สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแล้วก็อยู่กับช่อง Sunny นะซันนี่อีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้หนูจะมาอัดคลิป Speed Tower เนาะหนูเล่นอยู่ตอนนี้ โอ้ยากมาก คือหนูเคยขึ้นไปแล้วนะ2 ครั้ง อย่า วันนี้ด้วย2 ครั้ง วันหนึ่งอ่ะถ้าใครแบบโปรอ่ะ ถ้าใครโปรก็อาจจะขึ้นไปได้หลายครั้งเลยแต่มันยากอยู่นะเพราะแบบบล็อกมันหายไวไง มันยืนนานไม่ได้ โอเค โอเค หายใจแรงมาก อ้าวตก หนูลืมหัน <laughs> แกล้งเพื่อน เดี๋ยวแกล้งเพื่อน โอเคขึ้นละ โอเค ดูซิจะได้ไหมรอบนี้ ถ้าหนูขึ้นได้อีกรอบนี้หนูจะดีใจมาก ในคลิปด้วยคือแบบทำไมหนูเล่นออปปี้เก่ง ก็ไม่ค่อยเก่งหรอกท่านผู้ชมคือ มันก็แล้วแต่คนเล่นคือเขาถนัดแบบเล่นแบบไหนกระโดดไปเลยหรือว่า อะไรแบบเนี้ย ถ้าคนเล่นเขาถนัดกระโดดเขาเก่งออปปี้ อันนี้คือ Tower of Speed Tower Speed Speed Tower นั่นแหละ ดูซิจะได้ไหม อ่ะแป๊บหนึ่งนะ โอเคได้แล้วได้แล้ว อ้าว หนูดึงกระโดดอ่ะจริงๆตรงนี้มันง่ายนะ อ่ะ
อยู่ไป
อันนี้มันไม่ค่อยยากหรอกแต่ทำไมหนูเริ่มไม่ผ่านอ่ะ แกล้งเดี๋ยวแกล้งเพื่อน โอเค อย่านะอย่าพึ่งสิ อ่ะแป๊บนึง โอเค อันนี้หนูอาจจะได้ลงหลายคลิปหน่อย กลัวคนดูคิดถึง
ไปเรียนนะ
หรือว่าไม่มีงานทำ น้องอย่าเพิ่งสิ อยู่ด้วยกันก่อน โอ้ยอะไรอ่ะทำอ่ะเดี๋ยวหนูขึ้นภาพให้ดู พอขึ้นภาพเสร็จก็จะปิดคลิปละ อ่ะแค่นี้